ปตทดีดีนะ ซื้อสายไหมอยุธยามาฝากนะปตทไปทำงานที่อยุธยา ผมบอกปตทต้องไปร้านนี้เลย ไปซื้อสายไหมร้านนี้นี่บังอินลอนนะนี่ ทำไมสายไหมอยุธยามันถึงดีนะแป้งมัน แป้งแม่งโคตรนุ่ม นี่ แล้วผมให้มาดูตัวสายไหมเนี่ย โอ้ยแม่งละลายในปาก ปกตินะเจ้าอื่นนี่มันจะเป็นแบบน้ำตาลนะมันจะแบบน้ำตาลแบบไม่อร่อยนะต้องเจ้านี้เจ้าเดียวเท่านั้นนะนี่บังอินลอนมันไม่มีในตะกร้านะก็อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆได้กินนะ แต่นี่ เจ้าเดียวเท่านั้นมาจากอยุธยาต้องเจ้านี้ปตททำงานอยู่ในเมืองนะผมบอกให้มันมานอกเมืองให้มาซื้อเจ้านี้ให้ปตทดีดีนะทุกคนมีเพื่อนดี